นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิด .com ท่านจะได้สปอตตัวจริง หลังจากท่านชำระค่าบริการที่เหลือแล้ว ขอบคุณครับ
ขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชน เที่ยวงานประเพณีเผาข้าวหลามข้ามภูเขา ครั้งที่ 3 ประจำปี 2566 ณ วัดบ่อทองตำบลวังไผ่อำเภอห้วยกระเจ้า
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด .com
จังหวัดกาญจนบุรี ในวันเสาร์ที่ 30 ธันวาคม 2566 นี้ ตั้งแต่เวลา 14 นาฬิกาเป็นต้นไป ทำบุญปิดทองพระพุทธรูปองค์แรก หลวงพ่อทอง ส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับปีใหม่ ชมการประกวดข้าวหลามอร่อย 11 หมู่บ้านของชาวตำบลวังไผ่และหลวงไหพาโชคกลางคืน
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด .com
ชมมหรสพรถแห่ซุ้มเมืองกาญคันที่ชนะประกวดอันดับหนึ่งของประเทศไทย และกิจกรรมอื่นๆอีกมากมาย งานประเพณีเผาข้าวหลามข้ามภูเขา ครั้งที่ 3 ประจำปี 2566 ข้าวหลาม 3,000 กระบอก ยาวกว่า 200 เมตร และรับประทานข้าวหลามฟรีกว่า 3,000 กระบอกตลอดงาน อย่าลืมวันเสาร์ที่ 30 ธันวาคม 2566 นี้ ขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชน เที่ยวงานประเพณีเผาข้าวหลามข้ามภูเขา ครั้งที่ 3 ประจำปี 2566 ณวัดบ่อทองตำบลวังไผ่อำเภอห้วยกระเจ้า
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด .com
จังหวัดกาญจนบุรี กลางคืน ชมมหรสพรถแห่ซุ้มเมืองกาญคันที่ชนะประกวดอันดับหนึ่งของประเทศไทย และกิจกรรมอื่นๆอีกมากมาย แล้วอย่าลืมมาพบกันนะครับ
นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิด .com